สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่นครศรีธรรมราช
ที่สนามหน้าเมืองอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ทุกวันเสาร์ที่นี่จะคึกคักเป็นพิเศษ เพราะจะมีรถฟู้ดทรัคหลายคันมาจอดเรียงราย ขายเครื่องดื่มและอาหาร รถตู้สีเหลืองแดงเขียวคันนี้ ดูสะดุดตาน่าสนใจ เหมือนขับมาจากประเทศจาเมกา ผู้ชายที่กำลังตั้งโต๊ะให้ลูกค้านั่ง ดูไกลๆคิดว่าบ๊อบมาลีหรือที่คนไทยเรียกว่าบ๊อบมาเล่ตำนานศิลปินเรเก้ชาวจาเมกา ฟู้ดทรัคคันนี้เป็นของคุณวีรชัยอิสโร และคุณปิยนุชป้องกันสองสามีภรรยา ที่มีบริการถึง 3 อย่างให้ลูกค้า คุณวีรชัยที่มีทรงผมเหมือนบ๊อบมาลีรับหน้าที่ชงน้ำผึ้งมะนาว แก้วละ 35 บาท ขายแค่น้ำอย่างเดียว ราคาเดียวไม่ยุ่งยากดี ส่วนคุณปิยนุชทำเบอร์เกอร์ชิ้นละ 35 บาท
เก็บลืมบอกไว้พวกกลับมาแล้วกับตอนโจเจ้าเก็บไป
นอกจากนี้ยังมีการทำ body paint สีเฮนน่าราคาเริ่มต้นที่ 20 บาท ใช้เวลาทำแค่นาทีเดียว ติดทนนานถึง 2 อาทิตย์ ซึ่งคุณวิรชัยก็จะทั้งชงน้ำและวิ่งมา paint ให้กับลูกค้าด้วย
สีอะไรอะครับพี่
บนรถมีการตกแต่งด้วยของเก่าหาชมยากหลายอย่าง เช่นโทรศัพท์โบราณแบบหมุน นาฬิกาปลุก กล้องถ่ายรูป เตารีด และเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ต มีทั้งเทปของสายันสัญญา และราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ ขอถามคุณวีรชัยเรื่องส่วนตัว ว่าทรงผมเดรดล็อกที่ยาวเลยหัวเข่าเป็นผมจริงหรือวิก คุณวีรชัยบอกว่าผมจริง 100% ไว้ทรงนี้มา 20 ปีแล้ว ถ้ายาวมากๆก็จะตัดทิ้งบ้าง แต่ไม่เคยตัดจนหมด
อันนั้นผมจริงไหมเนี่ย
ผมจริงครับ
ไม่ใช่เอาไปกองไว้เหรอ โอ้ผมจริงเหรอ
ครับ อันนี้ยาวเท่าไหร่เลย ก็ยาว
ฮะ
ยาวเยอะนะครับตัดไปเยอะแล้ว ใช่
ทำไมเราถึงไว้แบบเนี้ย
ชอบส่วนตัวครับคือมันไม่ต้องวุ่นวายอะไร
หนักหัวไหม
ด้วยความเคยชินครับ
ครับ
สอบถามข้อมูลฟู้ดทรัคขายน้ำผึ้งมะนาวเบอร์เกอร์และบริการ body paint คันนี้ได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอครับ
บุคลิกของเจ้าของร้านช่วยส่งเสริมการขาย